เมื่อชานชาลา ส่งเธอขึ้นบนรถไฟ หากใจยามนี้ความรักยังมีมากมาย รักด้วยหัวใจ ฝากไว้เพียงคำสัญญา หากเอ่ยคำลา น้ำตาฉันคงต้องหลั่ง เรื่องราวความหลัง จดจำทุกลมหายใจ แต่ในวันนี้ความรักที่มาจากไป สิ้นเสียงรถไฟ ฝากไว้เพียงรอยน้ำตา วอนขอวอนพระจงคุ้มครอง ให้เราทั้งสอง กลับมารักกันอีกคน ตราบจนอาทิตย์ลับไปไรความมืดมน ให้ฝนพรังพรมหลั่งมาฉโลมดวงใจ เธอโบกมือลาแก้วตาเธออย่าร้องไห้ ไม่เปลี่ยนแปลงไป หากใจเรายังมั่นคง สบตาอีกครั้งฝากรักแทนความห่วงใย แววเสียงรถไฟ หวั่นใจรักไม่กลับมา วอนขอวอนพระจงคุ้มครอง ให้เราทั้งสอง กลับมารักกันอีกคน ตราบจนอาทิตย์ลับไปไรความมืดมน ให้ฝนพรังพรมหลั่งมาฉโลมดวงใจ เธอโบกมือลาแก้วตาเธออย่าร้องไห้ ไม่เปลี่ยนแปลงไป หากใจเรายังมั่นคง สบตาอีกครั้งฝากรักแทนความห่วงใย แววเสียงรถไฟ หวั่นใจรักไม่กลับมา สิ้นเสียงรถไฟ ฝากไว้เพียงคำสัญญา ขอบคุณมากนะครับ ครับก็วันนี้นะครับก็อยากให้นะครับทุกคนนะครับมีความสุขมากๆเลยนะทีมงานเพื่อนๆนะครับจาก Action ActionLure นะฮะมาจากหลายที่นะวันนี้ผมก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆนะฮะในวันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณ เพื่อนๆนะครับทุกคนนะฮะแล้วก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยกันแล้วกันนะครับ มีโอกาสคงได้พบกันอีกนะฮะวันนี้อาจจะเล่นเยอะไม่ได้เพราะว่าเครื่องเสียงอาจจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีโอกาสมานะจะได้เอาต้งเอาตู้มาด้วยนะฮะ โอเคไหมครับพี่หมอ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณพี่ยิวนะครับขอบคุณมากมายนะครับขอบคุณขอบคุณจากหัวใจ ActionLure ทุกคนนะครับ พี่ยิวครับ อยู่ห้องนี้แล้วก็พี่ต้องทนทนเสียงเห่าหอนของพวกเราไว้ได้นะครับ พวกเราจะพูดจาไพเราะเพราะพริ้งนะครับเราจะรักกันมากมายนะครับ นะครับครับยินดีต้อนรับพี่ยิวทุกสนามนะครับ ไม่ว่ามีกิจกรรมอย่างอันใดนะครับในพื้นที่ยังยังไงก็ขอขอรบกวนพี่ยิวอีกหลายๆครั้งนะครับครั้งต่อไปนะ ครั้งต่อไปถ้ารับทราบว่าพี่ยิวมานะครับผมจัดจัดเครื่องเสียงจัดเต็มเลยนะครับจัดเวทีด้วยครับ
การอยู่บ้าน บ้านนา ครับ
สอง